สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ SEEYAVIPER Channel คลิปนี้เราก็อยู่กับ F สิบหก C Fighting Falcon เหมือนเดิมนะครับ โดยที่ภารกิจของเราก็จะเป็นภารกิจ CAP Combat Air Patrol นะครับ ก็คือการลาดตระเวนทางอากาศ โอเคครับ ตอนนี้ในเรดาร์ เอ แวค เราเห็นเครื่องบินศัตรูหนึ่งลำนะครับ สีแดงๆ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น เดี๋ยวผมดูก่อน มองไม่เห็นเรดาร์ น่าจะเป็น J สิบเอ็ด เส้นหยางของจีนนะครับ ทีนี้ ถ้ามันลุกล้ำน่านฟ้าของเราเราก็จะสอยมันลงมาเลยครับ จรวดที่ผมพกมาด้วยก็จะเป็น เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ AMRAAM ซึ่งเป็นจรวดชนิดที่ยิงระยะนอกสายตา นำไม่ติดด้วยเรดาร์นะครับ ตอนนี้เราก็จะจ้องเป้าหมายอยู่ไกลๆก่อน ถ้าว่ามันเข้าระยะยิงเราแล้วเราก็จะส่องมันได้เลยครับ ตอนนี้มันบินอยู่สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟุตนะครับ ก็ของเราอยู่ที่ประมาณ สาม สามหมื่น ฟุต ของมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต เมื่อเราล็อกเป้าได้แล้วเราเข้ามาในรัศมีของ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เราก็จะส่องทันทีครับตอนนี้ยังอยู่นอกระยะ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ เห็นปลายกระบอกปืนมีสองคัน โอเคครับ ตอนนี้เราล็อกเป้าได้ทั้งสองลำละ เดี๋ยวเราเข้าระยะ เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมแรม เราก็จะส่อง คันแรกก่อน ไปแล้วครับ ลำที่สองต่อเลยครับ ทีนี้ผมจะหักหัวออกเลยครับ ผมจะ ไม่ไปปะทะกับศัตรูครับ เพราะว่าเป็น J สิบเอ็ด เนี่ย เป็นเครื่องที่พัฒนามาจาก ซู ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่ง เอฟ สิบหก น่าจะ dogfight สู้ไม่ได้ เราก็จะ snipe แล้วเราก็จะออกมาเลย ตอนนี้ แอมแรมลูกแรกก็ พุ่งไปหาเป้าหมาย แล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็อีกลูกหนึ่ง ตอนนี้มันวิ่งไปดักข้างหน้าแล้วครับ เรียบร้อยครับ สองลำ โอเคครับ เราก็ใช้จรวดปลายปีกไปสองลูก ซึ่งจริงๆผมก็เตรียม เอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder มาเผื่อ จรวด เอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ พลาดนะครับ แล้วก็จะเข้าไป dogfight กับศัตรู รอบนี้มาคันเดียวไม่ได้พกเพื่อนมาด้วย เราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ เจอ J สิบเอ็ด สองลำ โอเคครับ ก็ในภารกิจนี้ก็ลุล่วงไปด้วยดี ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ถ้าหากว่าใครอยาก ดูคอนเทนต์แบบไหนก็ลอง คอมเมนต์แนะนำติชมได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ <laughs>